อ่า ปิดไว้ก่อน จุดธูปให้ให้ติดก่อนนะคะ สิบหกดอกนะคะ ต่อให้ติด เดี๋ยวขอใช้เวลาแป๊บนึงนะคะ โอ้ยติดยาก ธูปติดแล้วนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่า สัพพังอะปะราทังขะมะทะเมภันเต อุกาสะ ทวารัตตะเยนะกะตังสัพพังอะปะราทังขะมะทะเมภันเต อุกาสะขะมามิภันเต ข้าพเจ้านางกิติวรรณศรีด้วง ขอขมาอโหสิกรรมเทพยดาทั้งหลาย สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน ผีบ้านผีเรือน เจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณี พระแม่คงคาที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่ นี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในสิ่งที่ล่วงเกินไปทั้งกาย กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทางในการดำรงชีวิตของข้าพเจ้า มั่งมีมั่งคั่งเงินทองและขอให้มีโชคมีลาภค้าขายดีมีเงินจับทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จ ขอให้ลูกมีอำนาจวาสนาบารมี มีแต่คนยำเกรง ไปอยู่ในที่แห่งไหนก็ขอให้เป็นที่รักของผู้คน ศัตรูที่คิดร้าย ขอให้แพ้ภัยตัวเองในเร็ววัน ใครที่คิดไม่ดีขอให้สิ่งนั้นย้อนกลับไปหาตัวเขาเอง คนที่กำลังใส่ร้ายป้ายสีขอให้กรรมจากปากเขานั้นฆ่าตัวเขาเองด้วยเถิดสาธุปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ เป็นพระคาถาพยายามประชุมกับพระอินทร์พระพรหมให้มีคาถาบทนี้ช่วยให้รอดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากนะคะอีกตำราหนึ่งให้กล่าวชื่อตัวเองข้าพเจ้านางกิติวรรณศรีด้วง หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน บิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระอรหันต์ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้าตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยวากายวาจาใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขออนุญาตขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวได้ เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำ ขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตัวตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระ ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะ พละลาภยศ สุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรค ภัยใดๆขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมัด ตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากข้าพเจ้าหมดอายุแล้ว ข้าพเจ้าจะขออยู่ต่อเพื่อสร้างบารมี หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้และขอถอนคำอาฆาตพยาบาท คำสาปแช่งในทุกภพทุกชาติ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ ด้วยเถิดสาธุ อ่า เสร็จแล้วก็ปักธูปนะคะ ธูปสิบหกดอกปักที่ กระถางที่เตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ โอเค ไม่มีคนจับ กล้องให้นะคะ ตั้งไม่อยู่ละ ขอ มัน แถมมากับซองธูปนะคะ ถ้าเปิดใหม่จะเจอ ไอ้ไข่ เดี๋ยวขอลุ้น ขอลุ้นไปด้วย ตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะ นะโมในใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอให้ผู้ข้าเบิดหนี้เบิดสินเบิดกรรมเบิดเวรให้มีแต่เรื่องดีๆมีแต่โชคแต่ลาภ ปลดทุกข์ปลดโศกเปิดโชคเปิดลาภให้มีแต่โชคแต่ลาภเข้ามาหนุนนำชีวิตให้ อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงพบเจอแต่เรื่องดีๆประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินชีวิตกิจการงานก้าวหน้ามีแต่เรื่องดีๆ ให้มีโชคมีลาภเด้อสาธุ ขอลุ้นโชคขอโชคขอลาภนำแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอปักไว้ตรงนี้เลย สาธุ เจ้าที่เจ้าทางให้มารับ ขันหาให้มารับขันหานำผู้ข้าแหน่เด้อแล้วก็ให้ได้รับ ผู้ข้าได้รับผลบุญจากการเจริญภาวนาในครั้งนี้แหน่เด้อ อย่าอย่าลืมหันหน้าไปทางทิศตะวันออกด้วยนะคะ แล้วพอ พอธูปไหม้หมดเราก็จะค่อยมาดูอีกทีนึงนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกพระอาทิตย์กำลังขึ้นได้เวลาดี ฤกษ์ดีมากๆเลยนะคะ ได้เวลาธูปดับแล้วนะคะ ธูปก็ดับลงตาม สิบหกดอกดับหมดเลย แล้วก็ลุ้น เลข เลขอะไรไม่บอกนะคะ ดูเอานะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภผมสมมุ่งมา่ปรารถนา ปลดหนี้ปลดสินเปิดทรัพย์รับโชค อโหสิกรรมได้สำเร็จนะคะ